ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินเล่นStudioนะครับวันนี้เรามากับรายการ Vanguard News อีกเช่นเคยนะครับโดย วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปไม่ใช่น่าจะเป็นแหละมันก็เป็นคลิปของ ที่มาจากไลฟ์วันที่เท่าไหร่วะวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะทราบข้อมูลกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเราก็บางคนสำหรับคนที่ไม่ทราบหรือว่าไม่ได้ตามการ์ดใหม่นะครับเราก็มีการนำเอาการ์ดมานำเสนอกันนะครับทำไมเหงื่อมันออกแกวะเหี้ยไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ด้วย นี่ไงกูว่าแล้วทำไมหัวกูแววจัง เหงื่อออกนะครับ โอเคสำหรับคนที่ไม่ทราบนะสำหรับการ์ดใหม่ว่ามันมีการอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับก็ วันพฤหัสที่ผ่านมาก็มีอัปเดตมา3ใบนะครับที่เป็นไฮไลท์นะที่เป็นไฮไลท์ส่วนการ์ดอื่นๆเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับจริงๆก็มีออกมาแล้วหลายใบด้วยนั่นแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำคลิปนะฮะเราเอาทำอันที่เป็นไฮไลท์ก็แล้วกันนะครับ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับโดยวันนี้เราก็น่าจะมีแค่3ใบเนี่ยมาสั้นๆเลยฮะ การ์ดใบแรกนะครับก็จะเป็น ถ้าเท่าที่แปลไทยนี่เป็นนางไม้มังกรปีศาจนะครับ คาชิน skill มีอยู่ด้วยกันนะครับ3 skill นะก็คือมี Continue Auto แล้วก็ Auto นั่นเองครับ เป็น unit เกรด2 shield 5,000 Power 10,000 นะครับ Clan Dragon Empire แล้วก็ Nation Dragon Empire นะครับ skill ของการ์ดใบนี้มีอยู่ว่านะครับ Continue skill ที่1นะครับถ้า vanguard ของคุณเป็น clan นารุคามิ การ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นเพียงแค่ clan นารุคามิเท่านั้นเองครับ เอาไว้ใช้กับการ์ดเก่าได้นะสำหรับใครที่เล่นพรีเมียมอันนี้ผมแตกฉานแล้วตอนแรกยังงงอยู่ไงว่าไอ้ skill นี้มันมีไว้เพื่ออะไรวะมันชวนงงอ่ะ ตอนแรกเราทัศนคติเราคิดว่ามันใช้แค่แวนดีไงแต่พอมาอ่านดีๆอ๋อมันก็ใช้กับพรีเมียมได้นี่หว่านั่นแหละมันก็คือใช้กับการ์ดเก่าๆได้นะครับที่เป็น clan นารุคามิได้เลยนะครับ โอเคครับ skill ที่2 auto นะครับเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard circle ถ้า vanguard ของคุณเป็นเพียงแค่ clan นารุคามินะครับดู top deck ของคุณ7ใบค้นหาการ์ดที่ติดชื่อ Vermillion นะครับที่เป็นเพียง clan นารุคามิหรือว่าการ์ด Eternal Thunderbolt นะครับ จาก การ์ดเหล่านั้นไม่เกิน1ใบโชว์ให้ดูแล้วก็นำขึ้นมือและสับกองการ์ดนะครับถ้าโชว์การ์ดให้ดูเลือกการ์ดจากมือของคุณ1ใบ นะครับ และนำการ์ดใบนั้นเข้า soul หรือทิ้งการ์ดใบนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็เอาเข้า soul แหละเพราะว่า คือถ้า search เจอ Vermillion ก็เอาเข้า soul ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไม่เจอก็ทิ้งการ์ดใบอื่นแทนหรือไม่ก็เอาไว้ใช้อย่างอื่นนะครับ โอเคเรามาว่ากันด้วย skill ที่3กันนะครับ auto rear guard circle นะครับเมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่ติดชื่อ Vermillion นะครับที่เป็นเพียง clan นารุคามิเท่านั้นอ้าวเหี้ยแม่งหน้าขึ้นเลย <laughs> เขารู้กันหมดว่ากูใช้มีด <laughs> โอเค นะครับ เรามาว่ากันด้วยเรื่อง skill ที่ 3 นะครับ อันนี้กูอ่านถึงไหนแล้ววะ auto นะครับ rear guard circle นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard ของคุณเป็นเพียงแค่เกรด 3 หรือสูงกว่าติดชื่อ Vermillion นะครับ ที่เป็นเพียง clan นารุคามิ cost คือ Counter Blast 1 ใบจนจบ Battle Phase นะครับ การ์ดใบนี้จะได้รับ Power เพิ่มขึ้น 10,000 จนถึงช่วงจบ Battle Phase by การ์ดใบนี้นะครับ ส่วนตัวก็ตามสไตล์การ์ดอัปเดตใหม่ที่มีร่างวิวัฒนาการของการ์ดใบใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมนะครับ เอาไว้ search หา Eternal Thunderbolt หรือว่า Million นะครับ แต่ Vermillion ส่วนใหญ่เขาก็ใส่ใน ride deck กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่ได้ search หาตัวนี้หรอกก็น่าจะ search หา Thunderbolt นั่นแหละ เออ ผมว่านะครับ ส่วนในเรื่องตรงนี้ก็ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ ทั้งในเรื่องของการ support ในช่วยหาของ แล้วก็ในเรื่องของพลังโจมตีด้วย แต่ค่า cost เนี่ย ถ้ารวมกับการ์ดอื่นๆใน deck ก็อาจจะมีเปลือง cost ไปบ้างนะครับ แต่ผมก็มองว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะไม่ใช่ค่อนข้างหรอกก็สนับสนุนได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ใส่ก็ถ้าใส่ใน deck ก็ใส่ประมาณ 3 ใบพอแหละ ไม่ต้องใส่เยอะหรอก ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ ต่อไปเราไปการ์ดใบต่อไปกันเลยนะ เดี๋ยวนะ เอาภาพขึ้นก่อนนะการ์ดใบต่อไปขึ้นมาแล้วนะครับ Bellicosity Dragon นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ unit นี้มันมี skill ว่าอย่างไรนะ skill นะครับ continue Vanguard ไอ continue นะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเพียงแค่ clan นารุคามินะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเพียงแค่มีเพียงแค่หนึ่ง clan เอ้ยเฮียแม่ง <laughs> พอ clan เดียวปุ๊บ กูตีเป็น skill เดียวไปเลย ไม่อ่านเพิ่มแล้ว โอเคนะครับ เอาใหม่การ์ดใบนี้มันมีอยู่ด้วยกัน3 skill นะครับ เอ้ย จริงๆก็คือ1 skill นะครับ แต่พอแตกย่อยออกมาแล้วก็เป็น3นะครับ ก็ว่ากันด้วยเรื่องของ skill กันก่อนเลยนะครับ Continue ถ้า vanguard ของคุณเป็นเพียงแค่1 clan มีเพียงแค่1 clan นะครับ และไม่มีการ์ดอยู่ใน G Zone ของคุณ การ์ดใบนี้จะได้รับความสามารถดังต่อไปนี้นะครับ auto เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard circle cost คือ Energy Blast นะครับนำการ์ดจากมือเข้า soul 1ใบจั่วการ์ด2ใบนะครับ แล้วก็ auto เมื่อ vanguard ของคุณโจมตีนะครับ จนจบ turn การ์ดใบนี้ได้รับ power เพิ่มขึ้น 5,000 นะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับ Burning Horn Burning Horn ของ Overlord อ่ะไอช่วง DN มันเข้ามาใหม่ๆอ่ะเออ นั่นแหละ Burning Horn ก็เหมือนกันเวลา Overlord ตีมันก็เพิ่ม 5,000อะไรแบบนี้ แต่อันนี้ดีหน่อย ตรงที่ว่ามันได้จั่ว2นะครับ แถมยังสามารถนำการ์ดเข้า soul ได้ด้วย ใช้ combo กับการ์ดที่เล่นคู่กับ soul ได้ดีนะครับ ส่วนตัวแล้ว พลังโจมตี 5,000 เหรอ ก็ดีนะครับ เพราะ Vermillion ก็ เป่าแถวหน้าเขาอีกฝ่ายก็หมดสิทธิ์ใช้ intercept ไปแล้วนะครับ แถมยัง power เพิ่มขึ้น 5,000 ด้วย ก็เป็นตี 15,000 โดยพื้นฐานนะครับ ไม่นับรวมBeast Order หรือว่าเป็นPersona Light นะครับ ก็ถือว่า ได้ดีนะครับ ในเรื่องของพลังโจมตีก็โดยพื้นฐานแล้วถือว่ามีความรุนแรงแค่ตัวมันเองนะโดยมีความรุนแรงก็พอๆกับ Shadow กองทัพเงานะครับ เพราะ Shadow กองทัพเงาก็ตี 15,000 นั่นเองครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ ไว้ใช้ไม่เรียกว่าไงเพิ่มมือเพื่อเพิ่มโอกาสในการเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวที่มองว่าเป็นตัว support ไม่ใช่ตัวตีนะครับ เป็นตัว support ได้ดีนั่นเองครับ หลังจาก Vermillion ตีก็ต้องมารับตีนตัวนี้ต่อนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นการ์ด ใบสุดท้ายนะครับที่เป็นไฮไลท์ของวันพฤหัสที่ผ่านมานั่นก็คือ Dragonic Kaiser Vermillion The Blood นั่นเองครับโอการ์ดสุดเท่ของผมนะฮะ เดี๋ยวนะ skill ของการ์ดใบนี้ไอ้เหี้ยยาวเป็นหางว่าวเลย อ่านได้ใจความว่าอะไรวะเนี่ย skill ของมันนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 1 2 3 3 ใช่ไหมเออ3นั่นแหละเออตาไม่ผ้ามัว เวลาผมอัดคลิปผมก็เอาภาพขึ้นจอแบบนี้แล้วผมก็ดูไปตามคนดูนั่นนะครับเออแต่ว่าเรื่องแปลผมแปลมาแล้วนะ แค่นั้นเอง โอเค Dragonic Kaiser Vermillion The Blood นะครับ Continue Vanguard ใน turn ของคุณนะครับ ถ้ามี Dragonic Kaiser Vermillion อยู่ใน soul การ์ดใบนี้จะได้รับ power เพิ่มขึ้น 5,000 ถ้า Vanguard ฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า unit นี้ก็จะได้รับ critical บวก 1 และ rear guard แถวหน้าของคุณทุกใบนะครับ ก็จะได้รับ power เพิ่มขึ้น 5,000 นะครับ โอเคครับ ก็มันเล่นคู่กับ 2 ใบที่แล้วนั่นแหละ อย่างคาชินบวก 10,000 ใช่ไหม บวกไอ้นี้อีก 5,000 ก็เป็น 15,000 ก็ตัวนั้นก็เป็น 25,000 ไอตัว Biliko City Dragon อย่างเงี้ย ไอพื้นฐานถ้าบวกกับ skill ตอนมันเข้าช่อง rear guard circle มันเป็น 15,000 โอเคใช่ไหม ถ้าตาม skill ของมันนะมันเป็น 15,000 บวกนี่ 5,000 ก็เป็น 20,000 นั่นแหละครับ มันเอาไว้ใช้คู่กันนะครับ แล้วแต่ตามสถานการณ์ แต่ผมว่า combo พื้นฐานก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ skill Active Vanguard นะครับ one per turn cost คือ Soul Blast 1ใบจนจบ turn เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับ เลือกช่อง rear guard circle ของฝ่ายตรงข้าม 2 ช่องนะครับ และนำการ์ดใบนี้ และเมื่อการ์ดใบนี้นะครับโจมตี vanguard และ unit ที่เลือกไว้ rear guard circle นะ 2 ช่อง พร้อมกันนะครับ ทุกใบ ก็ถ้าพูดให้เข้าใจภาพนะครับ ก็เหมือนกับอะไรวะ Big Bang Knuckle น่ะตอนที่เป็น Legion น่ะเราก็ตีแล้วก็เลือก rear guard ของอีกฝ่าย แล้วก็ตีไปพร้อมกันนะครับ ข้อดีของ skill นี้มันต่างจาก Vermillion ใบก่อนนิดหนึ่งคือข้อดีของมันคือ เวลาอีกฝ่ายเขาแบบไม่เหลือ unit แถวหน้า หรือว่าแบบเป็นบาง deck นะ บาง deck ผมใช้เฉพาะบาง deck นะ คือเขาก็ไม่ได้เน้น rear guard ขนาดนั้น พอเขารู้ว่าจะสู้กับ Vermillion เขาก็ไม่ได้วางไว้แถวหน้าแล้ว ถ้าเวลาเจอ Vermillion ปกตินะ ดังนั้นแล้ว Vermillion ใบนี้จึงเป็นข้อดีอย่างมาก คือมาแก้กลบจุดอ่อนของการ์ดเก่าๆ ตรงที่ว่าเราสามารถเลือกได้เลย ก็สมมุติว่าแถวหน้าไม่มี rear guard แล้ว เราตี vanguard ปุ๊บเราเลือก rear guard ของอีกฝ่าย 2 ใบด้านหลังได้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะ แต่ว่าข้อดีของการ์ดใบเก่ามันก็มีเยอะแหละเพราะว่ามันตีแถวหน้าทุกใบไง ถ้าเกิดว่าเวลามันเจอการ์ดที่มันใช้ Accel อ่ะการ์ดเราพูดถึงเรื่องการ์ดเก่าๆก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเจอการ์ดที่มันใช้ Accel อย่างเงี้ย แล้วมันบอดเต็มหน้าสนามนะ คือเวลา Vermillion ธรรมดามันโจมตีอ่ะ มันโจมตีแถวหน้าทั้งหมดไง มันก็จะกวาดได้หมดแบบนั้น มันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับ แล้วแต่ combo กันไปนะครับ ก็เวลาเอาไปเล่นเวลาไปแข่งนะ ก็ดู format ด้วยก็แล้วกันว่าเขาเลือกประมาณไหนครับ ก็จัดให้ถูกเลือกให้ถูกนะครับ เพราะว่า Vermillion มันเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวที่เวลาออกมาแล้ว skill มันค่อนข้างหลากหลายนะ มันใช้ได้แทบจะทุกตัวทุกเวอร์ชันน่ะ เราต้องดูด้วยว่าเราจะใช้เวอร์ชันไหนเพื่อสถานการณ์แบบไหนนะครับ โอเคนะครับ auto vanguard once per turn นะครับ ในช่วงจบ Battle Phase นะครับ ที่ unit นี้โจมตี ถ้าคุณทำการสั่งใช้ normal order ใน turn นี้ฝ่ายตรงข้ามมี damage 4 หรือน้อยกว่านะครับ cost ทิ้งการ์ดในมือของคุณ 1 ใบ เลือก vanguard คู่แข่งแล้วก็ทำ damage นะครับ ก็เป็น skill ที่ดีนะผมมองสมมุติว่าอีกฝ่ายเราสมมุติว่าเราได้อารมณ์ประมาณอะไรวะ ได้ over trigger ก็ได้มองโลกในแง่ดีได้ over trigger อย่างเงี้ยที่เป็นของ Dragon Empire มัน stand Vermillion stand อีกรอบปุ๊บ พอหลังจากจบ skill เนี่ย สมมุติว่าอีกฝ่ายป้องกันได้ perfect guard wave แรกใช่ไหมแล้วเราได้ over trigger stand ขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม wave 2เนี่ย ก่อนที่เราจะโจมตีเนี่ย เรายังสามารถยิง dam อีกฝ่ายได้1 dam ฟรีๆเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเราไม่นับเรื่องมองโลกในแง่ดีนะในเรื่องของการเราได้อะไรนะ ได้ over trigger เนี่ย ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะครับ ยิง dam ได้นะครับ เพราะในกรณีเผื่ออีกฝ่ายเขาแบบระแวงไง ไม่ใช่เผื่ออีกฝ่ายเขาระแวง อย่างเงี้ย damage อีกฝ่ายแบบ4 damage อะเวลา damage อีกฝ่าย4 damage อะการโจมตีของ vanguard เนี่ย แทบจะอัตราเฉลี่ยที่เลือกที่จะป้องกันนะ แทบเกือบจะ100%ด้วยซ้ำผมพูดอย่างนี้ได้เต็มปากเลย ว่า คือแทบจะ 100% น่ะที่อีกฝ่ายเลือกที่จะป้องกัน เพราะว่ามันมี คือเวลาปกติเนี่ยเราเลือกที่จะไม่ป้องกันหรอก แต่ถ้า damage เราเหลือ 4 อย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนแบบเป็นจิตวิทยาหมู่ไปเลยอ่ะแบบ ยังไงเราก็ต้องกันอ่ะ มันน้อยมาก เว้นแต่ว่าเราพอจับใจได้ว่า deck เขามันไม่ได้ใส่คีเยอะแบบนี้อย่างผมเองผมก็เลือกที่จะป้องกันนะ เพราะผมเป็นคนดวงซวยครับ คือเวลาผมไปสู้กับคนอื่นน่ะหรือว่าสู้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลา damage 4 damage อ่ะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ประมาณแบบ เฮ้ยไม่ต้องกันก็ได้เสี่ยงดวงกับ trigger ไปใช่ไหมแต่ของผมนี่คือแม่งไม่ได้เลย4 damage นี่คือระยะ ทำใจเลย มึงยังไงมึงก็ต้องแพ้นะฮะคือถ้า4 damage และ vanguard อีกฝ่ายโจมตีมายังไงผมก็ต้องกันนะฮะอัตราเฉลี่ยมันแทบจะ 100% นะครับดังนั้นแล้วไอ้ skill นี้ถือว่ามาช่วยนะ สมมติว่าเราตีในระยะกระชั้นชิดอ่ะแบบตีในแบบระยะกระชั้นชิดระยะอันตรายแบบอีกฝ่าย4 damage เลือกป้องกันด้วย perfect guard นะ อย่างเงี้ยเราก็ยังไม่รู้สึกเสียดายอะไร เพราะว่าเรายังทำได้อีก1 damage ด้วย skill นี้ อีกฝ่ายก็เป็น 5 ทีนี้ก็ปิดเกมได้อีก 2 ใบ ก็คืออีก 2 ใบที่มันเล่นคู่กันนั่นแหละเพราะมันจะเพิ่ม power ไง ทีเนี้ยไอ้ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ไอ้คาชินอย่างเงี้ยบวก skill พื้นฐานบวกของ Vermillion แล้วก็เป็น 25,000 แล้วไอ้เบลิโอซิตี้ดากอนไอ้ตัวนั้นอ่ะมันก็บวกกันอะไรของ Vermillion ใช่ไหมก็เป็น 20,000 อันนี้ยังไม่ได้บวกแบบสมมุตินะแบบ สมมุติเราเป็นPersona Ride อย่างเงี้ย 25,000 อย่างเงี้ย 30,000 อย่างเงี้ยใช่ฮะมันก็ยังไม่รวม boost ด้วยนะอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังตีพอที่จะปิดเกม หรือไม่ปิดเกมก็เรายังทำให้อีกฝ่ายเขาแบบ รอดไปได้ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่แบบจะสามารถโต้อะไรเรากลับคืนมาได้นั่นแหละถือว่าดีนะ combo นี่ดีดีนะฮะ แต่ผมก็รู้สึกเสียดายนิดนึงนะฮะผมเดาผิด <laughs> เพราะว่าปกติคลิปที่แล้วผมเดาไว้ว่า Vermillion แม่งมาแนวก๊อปเทคแน่นอนอ่ะมันเป็น skill ยอดฮิตของการ์ดสมัยนี้นะผมมองว่าร่างวิวัฒนาการส่วนใหญ่แม่งชอบก๊อปเทคการ์ดใบเก่านะ คุณดูสิอย่างไอ้ยูสเบกอ่ะร่างสุดท้ายอะไรนะเทมเพสอ่ะ แม่งมึงเลือกจะก๊อปการ์ดใบเก่าอ่ะกูไม่รู้แม่งจะเอา skill อะไรมาแล้วกูก๊อปแม่งทุกใบที่กูใช้มาเลยอ่ะอะไรแบบนั้นนะผมก็รู้สึกว่ามันดูสิ้นคิดไปนิดนึงนะครับ อย่างน้อยไอ้นี้ผมก็มองว่า มันก็ up ขึ้นมานิดนึงนะ มันก็ดีอ่ะแต่ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับ เฮ้ยผมว่ามันก็พอๆกันนะถ้าจับมาสู้กันระหว่าง Vermillion กับ Glory Maelstrom อ่ะผมว่ามันก็พอๆกันนะครับ นั่นแหละบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย Glory Maelstrom แม่งเทพกว่าเยอะเว้ยมันมีทั้งห้ามการ์ดมันมีทั้งเพิ่มพลังแถวหน้า Vermillion มันก็มีนะครับแถมมันยังยิง dam ได้ด้วยนะครับมันมีวิธีกดอีกฝ่ายในแบบของมันนะครับแต่ละ deck นะครับก็อย่ามองว่าการ์ดไหนกากการ์ดไหนเก่งเลยนะครับบางอย่างมันก็อยู่ที่ฝีที่มือเราด้วยนะครับว่ามันมีมากพอหรือเปล่าอย่างผมก็ไอ้กากคนนึงนั่นแหละครับจริงๆ <laughs> ผมก็ไม่เลยไงผมบางทีมีความรู้สึกว่าถ้าการ์ดอันไหนที่มัน skill มันไม่ได้กระหลงโป้งเกินไปผมก็จะมีความรู้สึกอคติอะไรเท่าไหร่ผมก็ยังมองว่ามันก็ดีในแบบของมันนั่นแหละ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เราจะมารายละเอียดกันเท่านี้เนาะส่วนสัปดาห์หน้านี้ผมมองว่าผมจะเอารวบยอดสัปดาห์ทีเดียวแล้วมาทำคลิปดีกว่า เพราะว่าแม่งแบบนี้แม่งทำทีเหนื่อยวงเล็บขี้เกียจด้วยนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ทำเป็นรวบยอดรายสัปดาห์เลยทีเดียวก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์สละเวลาอันมีค่านะครับ มาดูคลิปของเรานะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนคลิปเรานะครับ เราก็มีทิปมีด้านล่างอยู่นะครับ สามารถกด support donate เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยาก support ด้วยการเสียตังค์นะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือว่าแค่เข้ามาดูคลิปเราก็ได้ครับ หรือว่าคือถ้าเกิดแบบไม่อยากสมาชิกไม่อยากเสียตังค์ให้ช่องเราจริงๆนะครับ แค่คุณสมัคร YouTube Premium ก็พอครับ ในการมาดูคลิปเราเนี่ยมันก็สร้างรายได้ให้ช่องเราค่อนข้างจะมหาศาลเลยนะครับ เพราะรายได้ส่วนใหญ่ของช่องเราก็มาจาก YouTube Premium นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งหมดนะครับ 1,186 คนนะครับ ที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ